ในวันที่ฉันอยากกินต้มปลาข่อไส่มดแดง
นี่ครับกำลังจะไปเอามดแดงครับ เอาถุงไปใส่เอา
ผู้ใดพาไปเอา
มาเพียงครับ
นี่แหละครับ
เอาเมื่อวานเราเมื่อวานไปไปไป
เออ นักล่านักล่ามดแดง
ตามมาตามมา
ไปทางใต้เด้
นี่นี่นี่
ไม่พูด
นี่เด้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 
หน่อยๆเด็บหม้อสองอันนี้ เด้นี่
นี่แหละครับต้มปลาให้มันแซ่บนี่ตรงนี้นี่วัตถุดิบหลัก
จากห้างหลายห้างอยู่เนาะ
คนละห้างตัวจัน เอาห้างไหนเจ้าเอาห้างห้างไหน
ห้องไงเลยวะ
โอ้ บ่ได้เอาเนี่ยมาตัดเว้ยเนาะ
ต้นกระเดาบ่
มันสิลงมาแล้วกูบ้า
ห้างไงมันอยู่นี่เด้
เป็นจังไดเอา
นั่นก็แม่นนั่นก็แม่นนี่ก็แม่น
เป็นจังไดเอา
แต่ห้างนี้แล้วมันใหญ่นี่
คุ้มเอาเลยแล้วเอาถุงคุ้มเอาเลย
มันสิได้แต่ห้างนี้ที่ล่ะ
นะ
โอ้ยนี่อะไรอยู่เนี่ยหมดแล้วรถ
หักหักงาแล้วก็จับใส่ถุงหมดแล้ว
โอ้ซื้อรถแล้ว
เออหมดเลยแล้ว
หูดเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งานก่อน
แตกก็ได้ท่านนี่ เอาเลยเนี่ย
เอาเลย
เออเอาแล้วเอาแล้วน้องหัวหน้าเบียร์แล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เอาเอาดีใส่กันซะเนาะเอาเอา
โอ้ย โอ้ย
เอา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  เอา
โอ้ เต็มเบิด มัดถุงไว้มัดถุงไว้
ของแท้บาน
โอ้ย มัดถุงไว้มัดถุงไว้ มาอะไรไหนวะเนี่ย โอ้ยหาแต่เห็นได้เห็นน้องแต่ละมือ
เอาเอาเอา คนก็มดแดงเอาเอา กัดหูกัดคอเราคน
โอ้ มัดถุงไว้มัดถุงไว้เอา
โอ้เพิ่นนั่นได้ไข่มาพร้อมวะ
เออ พอแล้วซ้ำนี่
เอาเอาย่องมาด่าเบียร์เราเอาเอา
นี่นะอยากอยากกินแซ่บ อยากกินแซ่บหลาย
เนี่ย
เสียบกันนี่ผู้มักไหนบาทนี่
เออ เอา
แนวกินบ้านๆครับหายากยากครับ
ไปตัวบัดนี้
โอ้ตีนี่ขาไล่เตะก็ห้องหัวไปห้อง
เออ อุ้ยอุ้ยมัดนะพี่ ใช่ใช่ใช่
เอาเอาเลยเอาถุง
เอ้ย น้องรักแร้เสียรักแร้
เอาตัวนี้ไปปล่อยล้างบ้านตัวนั้นก็พอแล้วนะ
กำลัง เออ ยกขึ้นยกขึ้น กำลังกำลังสีดึงเอาจันเอสจันเอสดึงนี้นะ
จองงาใช่กัน
เออ ดึงนี้เลยพูดเอามาได้เนี่ยมาดิ ดึงห้างงดหนีกันเนาะ
ไป ให้ดักกระตารถ
ไป
นี่ผู้จะเสี้ยนเลย
ไป พอกันอยู่บ้านครับ
นั่งยาวนี่เว้ย หูดเอาแล้ววะ
กำลังสีฮูบเอาเนาะจันเอสดึงนี้
โอ้ยอย่างห่าเลย แบบห้า
นี่แหละวิธีคนคิดฮอดบ้านครับ แม่งยากจังสี่ละ
วิธีบ้านๆเนี่ย เข้าไปปล่อยต้นม่วงไอ้เอ๋นะ อันนี้มัน
เอาถุง
นกหลายนกหลายมันกิน
เอาถุงหน่อยดิปล่อย นอก
อ่ะ ใส่น้ำก่อนครับ เอามาแล้วมันเป็นต้นกระเดาเนาะ เราก็ต้องแยกใบกระเดาออกจักหน่อยต้มปลาเฮามันสิขม <laughs> มันขมแล้วไม่ ปาน ก้อยพุ่นแล้วปานก้อยเนื้อพุ่นแล้ว นี่ นี่ครับ
เต็มถุงอันเนี้ย
เออ หลายปานนั้น
เอา เปิดปากแน่น่ะ
ส้มแล้ว
หลายเติบอยู่ดิ
โอ้ยหลายแล้ว
นี่ละหนูมันทีอันนี้
มองมัน
หูดเอาเบิดใบแล้วนะมาหูดเนาะ เอาเบิดหั่งเลยแล้ว
<laughs> ครับผมเนี่ย คัดโอ้มีไข่พร้อมไหม
เออว่ะอุ้ย
แต่ไข่มันบ่ทันใหญ่ว่ะ
กำลังสิใหญ่ใครมัน
เออ มันใหญ่ว่ะ
เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เอาครับมึงตอนในพุละแยกแล้วพุ่นเด้อ จังเจอกันครับผม นี่มดแดงเอามาเมื่อกี้นี่ ลำบากแสนเข็ญเอามาใส่น้ำ มีไข่พร้อมด้วยนี่ พุ่นนะ มือไข่บักลาย ไข่มันอยู่ทางใต้ไหม
ปุ่นทางใต้ผมครับใครโอ้ย
เออ นี่มาใส่ต้มครับ อืม
ของแท้ปะ
ข้าวใส่แล้ว ข้าวใส่ต้ม อืม
อุ้ยใครโอ้ย
ร่อยมันใหญ่ปานใดเนาะจัน
อืม
โอ้น่ะเบ้ย
สมแท้บาทนี่
โอ้น่ะ
นี่น้ำออกซะก่อน
อืม โอเค อันแซ่บหลายว่าซั่น จักแม่นอัน แซ่บหรือหิวข้าวบุว่าซั่น <laughs> ตำแจ่วครับพี่น้อง เออนี่แจ่วพริกผงง่ายๆครับ สูตรเชียงเมียงเนาะเออ
อ่า
เชียงเมียงพญาพญาเพิ่นว่าอัน อันกินข้าวบ่แซ่บกินข้าวบ่แซ่บหลายมื้อแล้ว มันมีผู้ใด สิมาเฮ็ดให้กูกินข้าวแซ่บว่าซั่นเออ เชียงเมียงแล้วเออเสนอตัวเข้าไปเนาะ
เออ
เสนอตัวเข้าไปว่า อันขออาสาว่าเฮ็ดอัน ให้อันพญาเพิ่นกินข้าวแซ่บว่าซั่นเออ
เออ
พญาว่ามึงสิเฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเออ เชียงเมียงก็ตั๋วพญาไปแล้วตั๋วพญา เอา พญาอัน ถ่าอยู่นี่เด้อว่าซั่นเดี๋ยวผมสิไปหาแนวกินมาให้อันพญากินว่าซั่นเชียงเมียงว่า เชียงเมียงเว้าแล้วก็พุ่นแล้ว ย่างเข้าป่าเนาะพายถุงย่างทวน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 ไปเนาะ พญาก็ท่าเบิ่งแล้ว ทีแรกก็บ่ทันอันนั้นปานใดแล้วมันหิวเนาะเออ
<laughs>
<laughs> มันบ่ทันหิวเด้
เออ
เออบ่ทานเที่ยงแล้วก็บ่ทันมาเนาะเชียงเมียง <laughs> บ่ทันมาจักเทื่อ อันบ่ายสามก็แล้วบัดนี้ โอ้ยบักเชียงเมียงมันคือบ่มาจักเทื่อว่าสิเออ
อ่า
เชียงเมียงก็ ฮอดพุ่นแล้ว สี่โมงแลงพุ่นแล้วเกือบห้าโมงแลงพุ่นแล้ว ถือปลามาตัวหนึงเนาะเออ
เออ
ถือปลามานี่ละผมสิปิ้งให้พญากินว่าซั่น <laughs> ปิ้ง ให้พญากินตำแจ่วให้พญากินแล้ว
เออ
มาปิ้งแล้วเนาะให้พญากินโอ้แซ่บตัวนี้ว่าซั่นเออ
เออ
ที่ไหนได้เพิ่นหิวข้าว
ปลา เออเพิ่นเขา
<laughs> มันเป็นว่าปิ้งปลามันแซ่บเด้
ปลาห้วยเกียซื้อดิ
เออแม่น
ปิ้งให้พญากินแซ่บคัก
อืม อืมแซ่บมาแล้วที่ไหนได้เพิ่นหิวข้าวเนาะเอออยู่ในวังนี่
เออ
บ่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่
เออ
เอออยู่ในวังเนาะ อยู่ในวังแนวกินมันหลายเนาะเออฮอดเวลาเขาก็เอามาเสิร์ฟเนาะเออฮอดเวลาเขาก็เอามาเสิร์ฟมาให้กินเนาะ มันกินข้าวบ่แซ่บแล้วเนาะแนวกินอุดมสมบูรณ์
เออ
<laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะ นี่ ต้มปลาข่อครับวันนี้ต้มปลาข่อ ขอเสียงคนคิดฮอดบ้านแหน่เป็นจังไดกันเนาะนี่เฮ็ดงานทางไกล คิดฮอดบ้านดี ต้มปลาข่อแซ่บๆมื้อนี้อ่าพี่น้องมานี่ต้มปลาข่อแซ่บๆนี่ใส่มดแดงเอามานี่นี่ล่ะของแท้มันน่ะหัวเป็นไงเอ้ยลงถ้วยตัวโอ้
ครับขนาดว่ะ
ตักไปโหลดมันจะปลาแล้วนะล้วนๆต้องโตบ่เนาะเอ้ย
<laughs> หอมหวนๆว่ะโอ้คักเลยว่ะ
มีไข่วะ
บ่มีบ่แม่นปลาไข่นะ
บ่มีใคร
เปิดเอาในตู้เย็นนะ
แก้ว
ใส่ไข่ไข่ไข่ไหนอะพี่
ไข่ไก่ว่าติ
นี่ไข่ไก่
ไข่เป็ดเขาก็ว่าไข่เป็ดบ่
เออ
อ่า
ไข่ไก่เขาก็ว่าไข่ไก่
ไข่ไก่ อ่าแต่ว่าแต่ว่าไข่คนอาจารย์
เออ
มันไข่คนเขาคือไข่หำบัด
<laughs> อันนี้ก็ว่าซอย
โอ้ย
เออ
มาเด้อกินข้าวนำกันบ่ได้ตักสองถ้วยเด้อ
อุ้ยหัวปลาครับพี่น้องขนาดหัวได้นี่
อืม
เต็มถ้วยอ่ะหัวเดียว
หัวปลายังซ้ำนี่
อืม
อืมเราหัวอันนั้นจะทำไหน
เออ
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 อืม
หัวยังวะหัวนั่น
โอ้ยหมดแดง
โอ้คัก
โอ้นี่ไข่หมดไข่มดแดงมีตัวนี้
เออมี
หลายอยู่เด้เนาะขนาดว่ามันบ่ทันอันนี้เนาะไม่เอาเบิดเลยบ่จัด
หลายหลายหลาย ฮะ
จังเอาเอาอีกเอาไว้ซะก่อน
เป็นขี้เงียนเนาะ
อืมอืมตั้งหม้อจักหน่อย
อืมเอาอันนี้ก่อน
เอา
กินข้าวนำกันกินข้าวนำกัน
แซ่บๆครับพี่น้องหมอเนี่ย
ไทเฮือนเฮา สตูดิโอ โปรดักชั่นบ้านนอก